เริ่มเข้าใจทีนี้ผมก็ไปโดนยิงตอนนั้นไปเคลียร์เรื่องจริงๆผมไม่ใช่เรื่องผมด้วยนะ
อ่า
เป็นเรื่องของน้องๆในหมู่บ้านเนี่ยระหว่างหมู่บ้านก็มีปัญหากัน
อืม
ผมค่อนข้างที่เกเรเหมือนเป็นผู้นำก็ว่าเนี่ยหัวโจกอะพอผมกลับไปที่บ้านก็บอกผมเดินไปยังไม่ทันได้คุยเลยมันยิงผมก่อนเลยห่างกันผมไม่ถึงสามเมตรอะ
อืมอืมอืมหัวโจกหัวโจก จริงเหรอคือคือห่างสามเมตรจ่ออย่างนี้เลยเหรอ
จริง ใช่ที่ในโรงเรียนอุดมวิทยายนที่
ครับ
สนตราวาสที่ในวัดสนตราวาสเลย
ครับ
ผมโดนยิงในวัดเลยในที่โรงเรียนเลย
โอ้
ดังทั้งหมู่บ้านเลยตอนนั้น
ครับแล้วเป็นไงยิงแล้วเป็นไง
ยิงผมมาเจ็ดนัดแต่ยิงไม่โดนนะแต่ว่าเพื่อนผมไปช่วยทันพาผมแหกวงล้อมออกมา
เออ
ผมก็เข้าหลุดออกมาจากวงล้อมก็โอ้โหผมไปจนไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ยิงเจ็ดนัด
ใช่
ยิงออก
ออกเลย
แต่ไม่โดน
ไม่โดนทั้งนัดเลย
ห่างประมาณกี่เมตร
ไม่ถึงสามเมตรอะประมาณที่สามเมตรอะประมาณนี้
เออ พี่หลบไหมหรือเป็นแมทริกปัดกระสุนอะไร
ไม่มีหลบ ไม่มีไม่มีไม่รู้เรื่องเลยข้าไปยังจะไปคุย
อ๋อ ครับ ครับ
มันซัดมาก่อนเลยมันเอาปืนมันถึงว่าปืนยิงออกมาเลยมันพอมันยกปืนผมก็ตกใจพอตกใจคือวันที่ว่า
เออ
เราโดนสอนมาบ้างนิดหน่อยพอมันยิงจังหวะมันยิงมาผมก็เอียงข้างออกหน่อย
อ๋อ